ครับพบกับเราช่องพังน้องครีมfamilyนะครับวันนี้เรามา ตัดต้นโพ เพื่อเป็นการเปลี่ยนอาหารให้น้องช้างเราได้ กินนะครับ ช้างเราต้องกินหลายอย่าง กินแต่อ้อยแต่ นี่ก็จะเจ็บฟันหน่อยนะครับ ครับต้นโพ ใกล้จะเต็มรถแล้วนะครับ มีคนมารอให้กำลังใจทั้งสาม คนแล้วนะครับนู่นน่ะ ควายของเราครับยิ้มให้เลยครับ ดูยิ้มให้ควานช้างครับ จะถามว่าทำอะไรทำอะไรกันนะครับ น้องควายของเรา เป็นกำลังใจให้พ่อควาน ตัดต้นไม้ให้ได้เต็มเร็วๆนะครับ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ต้นนี้คงไม่เต็มหรอกครับเดี๋ยวไปหา ต้น ใหม่นะครับ วันนี้จัดมาเต็มคันรถเลยนะครับ ต้นไม้ ทำไมเราถึงให้กินต้นไม้ครับเพราะต้นไม้นี่จะเป็น สมุนไพรชั้นดีเลยนะครับเวลาช้างจะถ่ายท้อง หรือช้างจะเจ็บท้องปวดท้อง เราก็ต้องกินต้นไม้หรือดินโป่งนะครับ เพื่อให้เป็นสมุนไพร
เนี่ยตัดทิ้งเนี่ยตอนนี้ฮอนไปบ่
ให้ระบายท้องของ น้องช้างเรานะครับ ป้องกันการ
ฮอนไปบ่
ท้องเสียท้องผุก็แวะเข้ามาหมู่บ้านก็มาเจอ ต้นกล้วย
ให้ให้ตำไร ฮะตำไรอาณาเจียงอาณาเจียงไปเต้า
เอาทั้งต้นกล้วยเอาต้นไม้ครับวันนี้จัดไปเต็มคันรถเลยนะครับ
รถอ่ะหมู วางเลยไหม
นี่เรามาสามคนครับ ควานน้องสุพรรษา
เนาะ
แล้วก็ควานน้ำฝนแล้วก็ ผมเองครับควานน้องครีม ไปเข้าหมู่หมู่บ้านทางบ้านเมืองลิง ก็เจอต้นกล้วยเยอะแยะเลยนะครับนี่ วันนี้คงจะกินอิ่ม ไปได้วันหนึ่งนะครับ ครับก็มาถึง นะครับกกหลักช้างเรา เบอร์ดี้ นะครับ ลินลิน แล้วก็พี่โด้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะให้ช้างได้กิน ต้นไม้เหล่านี้เราก็ต้องให้ น้องช้างเราได้อาบน้ำก่อนนะครับ ทำความสะอาด เพื่อให้ อากาศเย็นๆร่มรื่นนะครับเปิดน้ำไว้เลยนะครับ อาบน้ำเสร็จก็จะได้ กินนะครับ นี่ครับ สิ่งแรกก็ให้พี่ลินของเรากินน้ำก่อนนะครับอาบน้ำ ก็ได้อาบน้ำถูตัวต้นไม้ ให้ตัวดำๆหน่อยนะครับ ฟันจะได้ดี ทางเราก็ได้ทำร่มให้ พวก มาแล้วครับพี่โดโดของเราทำร่มให้อยู่นะครับวันจันทร์ก็พ่อกวางก็จะไปขน เอาสังกะสี ที่พัทยามา ทำ ร่มให้อยู่นะครับ มีอยู่ป่าสามเชือกครับพี่หลินพี่เบอร์ดี้แล้วก็พี่โดเรานะครับน้องครีมเราอยู่ที่บ้าน น้ำคนละทีนะครับเราคิวกินน้ำนะครับ น้ำก็จะได้อาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็ได้กินอาหารนะครับเพราะควานไปหามาก็ ไปสายนะครับเพราะ ระยะทางก็ไกลเหมือนกันนะครับ แต่ไงก็ไม่ไม่ให้อดหรอกครับ แบ่งกันกินลูกคนละที จากกินน้ำเสร็จก็มาถูต้นไม้นะครับ ไม้เพื่อทำให้เนื้อตัว สดชื่นขึ้นนะครับ อ่าถูไปลูกเอา ไอ้แก้จีละ ยังตั้งถูนะครับ หลังจากทำภารกิจการอาบน้ำเสร็จแล้วก็ ให้ น้องกินในอาหารนะครับ อันนี้มี กินต้นไม้นะครับ เพื่อเป็นยารักษา กัน ช้างท้องเสียนะครับ อ่ะถูถูถูหน่อยโดถูหน่อยเร็ว ความสุขของน้องช้างก็คือความสุขของเรานะครับ อาบน้ำทั้งเล่นโคลนครับ เออทำอะไรพี่วิดี้ นอนแล้วนอนแล้ว มาดูรุ่นใหญ่เล่นบ้างครับ เอาเฮ็ดหยังล่ะ เอเออยู่เฮ็ดจังใด เร็วๆจะได้กินข้าวจะได้กินปลา ความรักกันของช้างนะฮะ ใหญ่รักกัน เป็นฟันของครอบครัวน้องครีมนะครับ พี่โดขึ้นแล้ว อ่าพี่โดเราจะขึ้นแล้วพี่บอดี้แล้วละฮะ ขาหลังก็ออกแล้วนะฮะ แบบธรรมชาตินะครับ นี่คือเราเกิดอารมณ์นะครับทีนี้ พี่โบ พี่โดเราเกิดอารมณ์วันนี้ เสร็จจากภารกิจอาบน้ำเสร็จก็ มากินได้เลยครับ เยอะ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 
เฮ้ย
มาบดีมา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 กินตรงนี้เลยกินด้วยกัน
โอ้ย
จะช่วยดึงลงอย่างเดียวแล้วครับพี่เบอร์ดี้เรา
อ่อนจ้าเนี่ยสู้กันอยู่ทางแน่เฮ้ย นั่นว่าว่าว่าแปลงเราเลย
จากภารกิจอาบน้ำเล่นน้ำ ก็กินอาหารต่อนะครับ กินด้วยกันอย่างนี้ทุกวันนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับฝากติดตามช่อง พังน้องครีมfamily ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ